เอ้ยลืมไป อ้าว เฮ้ย ไม่นะไม่เออ เนี่ยเกลียดเนี่ย โอ้โหนะ แม่งหันไปถึงก็งง หันไปมึงป้ามึงด่าอะไรวะ อะไรวะ เหี้ยเอ้ย เทละ อย่าอ๋อไม่น่าทำไมถึงไม่ได้ยิน
กูถ่ายละ
มาประมาณนี้นี่ได้ยินละอ่าโอเค
ถ่ายละ
เนี่ยเนี่ยนี่มึงถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว เออทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกแบบตึกตึกถุย
อ้าว เออ โอ้ย เสียงบ้านกูมันดัง
เออ
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยหุบปากกันเนี่ย
นะครับโอ้ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมกัตเตอร์โฟกแล้วครับ อยู่กับเกม Battlefield สาม นะครับหลังจากเก็บกดมานานนะแม่งไม่ได้พูดมาสาม part ขอบ่นเถอะ
ก็มึงไม่อยากพูดเองอ่ะ
แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะเพิ่มหมูเพิ่มลูกชิ้นนะในห้องครับ
เออกูคนละห้องเลยคุย
เขาคนนั้นก็คือ Ghostface ไอหน้าผีนั่นเองนะ
เออผมหน้าผีครับผมสวสวดครับผม
แม่งมี
สาระสาระเข้าเรื่อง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 
แม่งมีสาระมาสาม part ไม่มีสาระตรง part สี่นี่แหละ อะไรวะเฮเมเกอร์วีโกอีโอ้ยรีบไปเถอะสัตว์ กูจะเล่นแล้วมาแม่งไม่ดู
หลงของ
รับทราบ แบ็คเบอร์โอ้ย
เฮ้ยไอ้ลูก เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ย ดิวโดไอ้สัตว์ได้ดิวโดมาด้วย
เดี๋ยว
ไปแล้ววิ่งวิ่ง กูแปลไม่ออกกูมึนละตอนนี้สมองสมองกูไป กูจะบ่นหาอะไรกูบอกแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ตาย วิ่งก็ไปวิ่งวิ่งวิ่ง เอเลนวิ่งวิ่ง
ตายแล้ว
วิ่งวิ่งเดี๋ยวสัก เหี้ยจะอยู่ทำไม
เดี๋ยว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  เดี๋ยว เพิ่งรู้นะตัวเอกชื่อว่าเอเลน
เอ้ยแบ็คเบิร์นวิ่งไปเออ
ไม่พูดอย่างอื่นเลยนะครับ แป๊บนะ
แล้วเราได้เปิดอะไรมาเนี่ยฮะ
ไหนวะตัวส
กด E
อ๋อกูรู้แล้วไอ้เหี้ย
อ๋อ
ตัวสแกนแม่งโหดจริงเนี่ยยัดแค่
ตั้งดิวโดครับ ตุ้ม
Shut up
เย็ด บอกแล้วกูพูดทีคือแม่งสาระหายครับคลิปเนี้ย
อ่า
ไปไหนต่อวะ
กูจะไปรู้กับพระธรรมสัมจักไหม
ไปไหนต่อมันก็ไม่บอกกูด้วยไอสัตว์เอา
จะไปรู้ไหมกูไม่เคยเล่น
ชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวสแกนนี้แม่งโหดเกินกูไม่รู้เปิดยังไงกูไม่รู้ปิดยังไงเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษทั้งคลิปเลยเนี่ย
ยินดีด้วยครับ เฮ้ย
โอ้ แล้วกูจะโหลดอย่างอื่นไงเนี่ย เออ
ไปไงวะ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวมา
ไอ้เหี้ย สัตว์ เอาแล้วติดปัญหาแล้ว คือแม่งไม่รู้จะไปไงทำไมคนอื่นเขาแม่งปีนไปได้วะ นี่ไม่เข้าใจ โอ้ยทำไมกูปีนไม่ได้ไอ้สัตว์ มันให้กูทำอะไร ไม่บอกกูเลย
เอ้ยกูกลับมาแล้ว
ไอ้เหี้ย ไปไงวะไอ้สัตว์
เออ สวัสดีครับ
ฮะ
นี่นี่ผมคุยกับคุณนะคุณคุณอะไรนะใครนะ เฮ้ยผมหมายถึงใน เฟซบุ๊ก นะ
อ้าวสัตว์กวน กวน กวนแล้ว
เฮ้ย
อุตส่าห์มีสาระมาตั้งสาม part คลิปกู เออ part สี่หมดกัน ไป
เจอกู
re mission ใหม่ละ
เจอกู ขี้แทบเละเลย
re mission ใหม่ กูเบาเสียงคลิปยังวะ
กูไม่รู้
เฮ้ยกูเบาเสียงเกมยัง ก็เบาแล้วนี่ว่ะ วิดีโอนะ ปรับ high เล่นเหมือนเดิม โอเค ไม่เครียด follow
เอาละอ่ากูจะพูดอย่างมีสาระละอ่าโอเค โอเคสิ่งที่กูจะพูดแบบมีสาระคือกูขอมิวก่อน
ไอสาระคือแม่งก็ก็มีแต่พยัญชนะใช่ไหม
กูมิวอยู่
มิ้วคืออะไรวะ
ปิดไมค์ไงควาย
เอามึงอย่าปิดเลยเดี๋ยวกูไม่เดี๋ยวกูไม่รู้จะบ่นบ่นอะไรสัส
กูไม่รู้
มึงเปิดไมค์ไว้นี่เลยมึงห้ามปิดคนตีน
ทำไมทำไมมันหนักกว่า
เออ มันคิดบทพูดไม่ออกเว้ยเวลานั่งคุยคนเดียวอ่ะแม่งไม่รู้จะบทอะไรดี Clear River Bank เดี๋ยว
เทนจิโร่
แม่งเมื่อกี้เหมือนเห็นทางด้านนู้น นั่นทำไมเมื่อกี้ไม่มีแบบนี้วะ ฮะ ทำไมเมื่อกี้ไม่มี
ต้องเดินไปทางสว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยผมค่ะ
อุ้ยอุ้ยไอสัตว์ไอสัตว์
อุ้ย อุ้ยเกิดอะไรขึ้น
สัตว์ไอสัตว์
อะไรตอมตูดอะไรตอมตูด
อุ้ยไฟไฟไฟวิ่งไฟวิ่งแสบตาแสบตาแล้วกูจะไปทายาไอ้เหี้ยแล้วเว้ยแล้วกูจะแรปอายอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้ยเออ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
กูบอกแล้วพูดทีเรื่องสาระไม่มีครับ ก็มีก็มีแต่ อาร์ พี จี ตอนเนี้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งขวางกระสุนจริงเลยสัตว์
โอ้ อาร์ พี จีโอเคโอเค
รีโหลดจริง
อืม
เหี้ยระเบิดสัตว์
นี่กูเปิดไมค์ยังวะเนี่ย
เปิดแล้ว
อ้าวกำ
โอ้โหแม่งเปิดไมค์ทีฝีมือ drop ลงเยอะ อุ้ยอุ้ยค้างค้าง
อืมงั้นกูปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดก็ได้
เอ้ยอย่าเดี๋ยวกูไปถึงกูพูดอะไม่เกี่ยว ไอ้เหี้ยนี่ก็หลบได้เนียนจริงเลยสัส
นะครับ เอ้คนดูเดี๋ยวไม่ต้องดูละย้ายมาขับผมเนี่ย
ขับอะไรวะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ตายตาย แต่มันได้ทำได้ต่อว่าเยี่ยมันระเบิดระเบิดอีกแล้วน้อยนา คนไทยบินได้อ้าวเฮ้ย บัก โอมโอมโอม มึงปิดไมค์แล้วจะไหมนะ กวนติ
ใช่กูปิดแล้ว
มึงจะปิดทำไมคือไม่รู้จะบ่นอะไรกับใคร
แล้วแล้วแล้วถ้ากูปิดกูคงพูดได้ปะเนี่ย
กูพูดนานแล้วกูคงปวดไข่เฮีย
อ๋อ กระแทกมา
โอ้แสงแม่งก็วิ่งเกินไอสัตว์
วิ่งเลย
วิ่งแสบตา
เฮ้ยกูขี้เกียจกดมิ้วตลอดเลยนะเว้ย
มึงจะกดนิ้วทำไมล่ะ แล้วมึงจะกดนิ้วทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มันยังไงอะ
อุ้ยเหี้ยตายตายตาย ครับ อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
นะครับอย่าเครียดนะ ก็ทำใจให้สบายครับ ก็กูนี่แหละเครียด
เดี๋ยว
ไปไหนต่อ
มึงไม่ live stream เลยเหรอไอ้กิจ
ฮะ live stream แหลกเด็กครับ
เออ
เกมแม่ง
กลัวไรคอมแรงไหมอ่ะ
เกมแม่งแดกกราฟิกไอ้เหี้ย ขนาดถ่ายเวลายังจะแหลกเลยเนี่ย
บางเวลา
แต่จะได้นะเว้ยเดี๋ยวลองดู
หมายถึงเพลงบางเวลา
อ้าวกวนกวนตีน
<laughs> มันมีด้วยเหรอเพลงบางเวลา เออ
อ้าว กูปาระเบิดใส่ใครวะ เฮ้ย มันยิงอะไรกันเนี่ย ทำไมกูมองไม่เห็นใครสักคนเลย
ตันแป๊บ
อ๋อสัตว์ Check the cover โอ้ปวดตับกับเกมนี้ โอ้ตาย เดี๋ยวกูก็เงียบคอยดูแม่งแล้วบ่นตอนแรกอะ
กูเนี่ยเงีย <laughs> เกือบพูด
เงียนเงียนฮะ
<laughs> ไม่ใช่ เงียบเออโอเคโอเคโอเค เสียงกูเอโคนะทำไมกูฟังเองมันรู้สึกเอโค
ไม่เอ็กโค เดี๋ยวก็เงียบเว้ยเชื่อกู
เอ้ยกูลืมไป Photoshop ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ ไม่ ไม่อ้าว เข้าอะไรเนี่ย มันคืออะไรนี่มันคืออะไรนี่ มันคืออะไรนี่มันคืออะไรนี่มันคืออะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับ คือตอนนี้มันให้กูทำอะไรนี่
เอ้า
ฮะ
เก็ต
อะไร
เก็ต Photoshop หาย แต่มีสเปคช็อป เอ้ยไม่ โฟโต้สเปค
เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่เข้าใจแม่งให้กูทำห่าอะไร
อืมมันก็อ่านภาษาอังกฤษดิ
ไม่รู้มันบอกว่า come on first them enemy foot mobile on the hill มันบอกอะไรบนเขาบนเขาอะไรนี่แหละฮะ
โอ้ โอ้
ก็ใครไปนั่งเล่นใช้เท้าเล่นโทรศัพท์บนเขาอะ
เขา
foot mobile อะ วิ่ง
มันให้มึงอะไปโทรศัพท์บนเสาเอ้ยบน
บนสาว
บน
โอ้ยโอ้ย
เออเพื่อเออเออชัก
เหล็กแหลกเล็กน้อย
ชักโอ้โห กูมาคุยได้ไร้สาระจริงๆเลย เดี๋ยวโหลดโปรสิบเอ็ดมาก่อน พอดีเครื่องผมเพิ่งลง Windows ใหม่เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวใครถาม
กูพูด <laughs> กูไม่ได้ถามกูละเมอละเมอละเมอเลยเออละเมอละเมอ
เอ้ย ละเมอ
อ่าเดี๋ยว เออ
อ้าวไอสัตว์กูก็นั่งโง่ตั้งนานไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยวให้วิ่ง
ละเมอเองละเมอเอง จะไปรู้อะพระธรรมสัมจักไหมครับผม
ดอ เคลียร์ดอ เคลียร์ดอด้วย
อ๋อเขาบอกประตูเคลียร์มึงอ่านภาษาอังกฤษยังไงเนี่ยเออ
เคลียร์ กูไม่ใช่แฟนทีน โอ้ยเหี้ยเพื่อนก็วิ่งช้ามึงจะกลัวห่าอะไรวะทางก็โล่งไอ้เควรีบวิ่งมาดิ วิ่งมามึงจะหลบอะไรมึงก็มีอะไรให้มึงหลบไหมไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ย ปวดตับ
มันบอกต้องไปอย่างช้าๆแล้วมันระมัดระวัง ไปเต่าไงเชื่อในวิธีของเต่า
กูถีบโอ้ไอ้เหี้ยรู้แล้วระวังอะไรกัน
ช้าๆแล้วมันคง โอ้ย
รู้แล้วมาระวังอะไรกัน
บา
ไอ้เหี้ย เอ้ย
โอ้พระเจ้าไม่ลงไม่เล่นแล้วเดซงเดซีอะไรเนี่ยใครคงใครเคิงเนี่ยเอาออกให้หมด
นะ
อะไรเนี่ยเจบงเจบีไอเจบีจัสตินบีเบอร์ตุ๊แตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยกระตุก
เอ้ยอ่า
โฮสเตจ
โอเคมอดมอดนี้ต้องการมอดนี้ต้องการ
อะไรวะ อ่าแล้วตอนนี้เราก็จะขึ้นรถไปไหนก็ไม่รู้นะแต่มึงอย่าให้กูขับนะเว้ยเพื่อความปลอดภัยชีวิตมึง
เปล่าไม่มี ลงเหวมึง
<laughs> ลงเหวจริงๆนะเว้ยกูขับอ่ะอ่าโอเคมันขับให้นั่งต่อไป
ใครถาม
ไอ้สัตว์
เกม เกมไหนที่เล่นกูจะเล่น
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งขับแบบ ขับรถเมพมากพวกมึงไง
เอเล่น Attack on Titan ไปละมัน
เฮ้ยยาย ไอ้สัตว์ อย่าบอกนะว่าจบ mission แล้วถ้าจบ mission นี่กูจบคลิปเลยนะ
ใครหอนี่ จบแล้วเหรอไอ้น้องชอย
โอเคตอนนี้ก็ cast มาได้ประมาณเกือบจะยี่สิบนาทีแล้วนะ
ครับ
เฮ้ยยัง
อะไรเนี่ยเจอกัน
ยังไม่จบ mission เลย
เอาเลย
โอ้ข้าวแม่งเฮียในเรื่องเอาข้าวไม่ได้อีก
เอา ตะกี้ไม่เห็นบอกเลย
บอกอะไร
โอ้แต่
อ้าว
ไม่เห็นบอกไหนบอกจบ mission แล้ว
อ้าว แล้วกูไปทำหาอะไรเนี่ย
เออ
เอ้ย ชิบหายแล้ว กำ เฮ้ย ปิด
เอ้ยทีบอสเสร็จแล้วดีใจจุงเบยว้าว
อ้าว กูไปทำอะไรยังไงงง เอ้ย
ทำใครเขาท้องเหรอเฮ้ย
ปิดยังไง ปิดยังไงไอ้นี้ โอเค งั้นเดี๋ยวมาต่อกันแป๊บหนึ่งนะครับ
จนลิขสิทธิ์นะเว้ย
มาต่อกันเลยหลังจากเมื่อกี้กูทำอาหารอะไรไปไม่รู้ แล้วกูมาโผล่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ตรงนี้เลย
โหในลูโป
กูต้องเล่นใหม่เลยเหรอเนี่ย
เออ ดูดี
สัตว์เอ้ย ต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ตรงนี้ จำไว้ กูเกลียดคอนโซล
กระทืบทิ้งเลย
กูไม่ต้องถ่ายใหม่เลยนะ
ทำไมพังนะหรือว่าไง
ก็ถ่ายใหม่ตรง last checkpoint ไอ้สัตว์ ไอ้กระจอก ไอ้เหี้ย อุ้ย ไม่ตาย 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 หนังเหนียวจริงนะมึง
เออเล่น boomz หรอถ้าใครอยากเล่นเข้ามาได้นะ boomz
ไอ้เหี้ย ก็ไม่ใช่ live stream นะครับ แม่งโปรโมทแบบนี้เลยเหรอฮะ
โคตรหา มากวนทุกคน โอเค part นี้ก็ไม่ได้เอาสาระอะไรมากใช่ไหมโอเคนะ
ใช่ ไม่มีสาระอยู่แล้วคราวนี้ ต้องนั่งรถใหม่เลยเนี่ย
โอ้ยโอ้โห โหแทบแตก
เกมนี้แม่งเล่นยากจริงครับ
อีกนิด
ยอมรับ
โอ้ย เดี๋ยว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 
ไอเซอร์
หูแทบแตกตะเกียกูจะลงไปปิดเพลงกูเลยยืนขึ้นเลย กูกูละอันนั้นขึ้นเลย
ก็เหมือนมึงแปลซับไตเติลให้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเพลงอย่าเพิ่งเปิดเอ้าแล้วตัวปิดเพลงเฮ้ยปิดปิด ปิด เออโอเค โอเคถ้าใครอยากจะอ่ามาเล่นแซดเสือพี่
ก็ผมแซ่อีกแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะโปรโมทเลยโปรโมทโปรโมท
โปรโมทแล้วโปรโมทผมจะ เฮ้ยเดี๋ยว กูพูดถึงเรื่องอะไรวะ
boomz อะโปรโมทต่อเลยนะ
ชื่อเสือแผ่นดีดีที อะไรเนี่ย
ก็ถ้าใครอยากเล่น boomz นะครับ
ดี
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใน description ให้นะ
เกี่ยวอะไรกับ boomz กับ Battlefield วะ ฮะ
อ่ะ
คิดอะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง ทำไมวันนี้กูแปลกจังวะ
เออ
อะไร Battle ฟง Battlefield boomz มาจากไหนเนี่ยเล่นไป
มึงพากูเข้า boomz ได้ไง
เอากลัว
อ่ะ อ่ะ อาร์พีจี What the fuck boom
What the fuck the gentleman เฮ้ยเฮ้ย
บินกันเถอะ
กู
Over here this motherfucker
ไอ้กิด กิด กิด
ฮะ
กิด
อะไรครับ
กูมีอะไรจะให้ดู
ให้ให้ดูกูกูถ่ายอยู่
ให้ฟังฟังให้ฟังให้ฟัง
อะไรวะเปิดมาเลยเปิดมาเลย
ให้แม่งติดลิขสิทธิ์
ไอ้สัตว์
โอ้อุ้มกำลังลงทุกอย่าง
ตอนนี้เดี๋ยวเขาวิ่งนะแบบโอ้โหแข่งแล้วแข่งมาราธอนโอลิมปิกเนี่ยชิงแชมป์โลกฝึกวิ่งไว้ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คนแรกจะรีบไปไหนวะ
ขนาดboomzกูยังแหลกเลยเราภาษาเลย
คนอื่นเขาโควง cover กันกูไม่โค cover ใครเลยนะแต่ก็คนดูคนจะคิดเฮ้ยฟาดแบบ part อื่นแม่ง cover เอา cover เอาพอมึงพูดทีแม่งบุกเอาบุกเอาเลย อันนี้คือสไตล์การเล่นจริงๆนะคือกูไม่หลบอะไรหรอกกูบวกอย่างเดียว แต่ที่กู cover ไอ้ part ก่อนๆคือกูกลัวตาย
เอ้ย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 
ฮะ
ดากอนอ่ะขึ้นบนเด้อขึ้นบนดากอนอ่ะ เฮ้ยนายฮาวลงล่างลงล่าง
ฮะอะไร
นายฮาวลงล่างเด้อ
คืออะไร คืออะไรนะ
กูบอกให้มึงลงล่างนายฮาว
ไอ้งงอ่ะ กูไม่ get เกี่ยวอะไรกับนายฮาว
กูตีฮอนอยู่
มึงตี
โอ้ยห้องนี้ทำไมคนเขาเยอะจังตั้งยี่สิบสามคนน่ะ
อุ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ มาป่วนแล้วครับผม เอาลังอ่ะ
Yeah first blood
อ่ะ
ไม่มีเอฟเฟกต์ครับพูดสดนี่นะครับที่เกียจใส่
อ่ะ เนี่ย คุณเอ๊ะเกตเกตเกตมึง
ฮะ
cast Battlefield อยู่ใช่เปล่า
ใช่
ใช่ไหมกูเล่นboomzอยู่กูจะมาป่วนคนในโบสถ์ตั้งยี่สิบสามคนเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกัน
ใช่ <laughs>
ปวดแม่งให้หมดเลย
เฮ้ยแม่งท่าสวยเมื่อกี้วิ่งมาสไลด์แล้วก็ ถ่ายรูปไงวะ อ๋อไปแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 แป๊บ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  เออเดี๋ยวคุยกับซิมซีมี่ก่อนนะครับว่าเขาบอกว่า ว่าอะไรบ้างเขาเป็นอะไรไง เขาเป็นเหมือนผู้อะไรเป็นศาลตัดสิน ผมจะถามเขาไปว่าถ้า ถ้ากิจลอรีสเอ่อกิจลอรีสเกมเมอร์เนี่ย ได้ได้ cast ได้ cast Battlefield ไปนี่จะเหมาะสำหรับเขาไหมจะทำให้เขาดังไหมจะลองดู
จะบอกอะไรว่ากูพูดแล้วแม่งก็รู้สึกเหมือนว่าเมฟขึ้นไงก็ไม่รู้
กูก็ไม่รู้คิดว่ากูรู้แล้วครับ
กูยังไม่ตายเลยตั้งแต่เล่นมาพูดเสร็จแม่งตายคอยดู
อ้าว เข้าเลยนี่ เฮ้ย
ฮะ กูเดี๋ยว
ไม่มาทักกูว่าเฮ้ย
ทักว่าเฮ้ยเหรอ
โอ้ เออ เออเดี๋ยว ต้องถามต้องถามก่อน รู้จักกิจลอรีดเกมเมอร์ใช่ไหมลอรีด ลีด เกมเมอร์ป่ะอ่า
เขียนถูกเปล่า อุ้ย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 เฮียเฮียเฮียโอ้
เฮ้ยมันภาษาอะไรอะเฮ้ย กูเข้าภาษาไทยแล้วนะเว้ยถ้าตอบถูกอะไรหลุยอะไรหลุยอะไรไม่รู้
ลุยส์ตอเรส
อะไรเนี่ย
เฮียรถถังไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์โอ้
อ้าว
ไอสัตว์
อ้าว
เห็นไหมครับ
รู้ จาก
โอ้ยโอ้ยตด
กิจ เรารีด
อุ้ยกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เกมเมอร์ไหม
ตอนแรกแม่งบุกอย่างดีเว้ยพอเจอรถถังทีหนีเลยกูโดนตัวบินอะ
เอ้ยเอ้ยกิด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 
ฮะ
กูถามว่ารู้จักกิดลอรีดเกมเมอร์ไหมมันบอกว่ารู้จักสิทำ
อุ้ย
เอ็ม วี โคตรเก่งเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยแม่งแม่นเว้ยแม่นแม่นแม่น
เฮ้ย เฮ้ยโอมแคปแชร์เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้กูถ่ายเป็นฟิลไม่ใช่เหรอ
เออ
กูลืม
เดี๋ยวส่งไปให้เดี๋ยวส่งไปให้ทางเฟซโอเคโอเครับด้วยเอ้า
แต่เพลงขอกูเป็นคนทำจริงๆนะเว้ย
กูลืมไป
แต่แค่มอสเขียนบทเฉย
อ่านฟุกก็ได้
ๆมามาต่อที่ Battlefield ดีกว่า
อ่าลองลองลองเขียนรู้รู้รู้จักโกลอลีดไหมอ่า
แบ็คเบิร์นเคลียร์ไหม
เอ้ยโกดเดอะฟักไหมเออเนี่ยโกด
แล้วมันก็จะบอกว่าผีแม่งเหี้ยวะ
แต่ ดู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  อะไรอ่ะก็เขามีคนที่รักเขา
ฮะ
โอ้ มันเขียนว่าเขามีคนที่รักเขาอะไรโอ้น้ำเน่า
โอเคครับเรามาต่อกัน
แต่ว่าเออ บี พี กันเนี่ยว่า ใครแม่งแข่งกูว่างเว้ยบูซันกูเวลยี่สิบแล้วนะเว้ยไม่เคยกลัว
อันนี้คือแม่งบอกความลับหมดเลยแต่ปกติครับคนเห็น Ghostface เล่นเกมผีนะจริงๆไม่ใช่ครับเล่น boomz
แต่ที่ cast มานี่ก็เกมผีเยอะพอสมควรแล้วมันดูนงดูแนวผมได้นะดูเนี่ยเอาลาสอย่างเงี้ย Team Fortress อย่างเงี้ยทุย เนี่ยเกมแฟตอย่างเงี้ยเนี่ยเกมผีมากและ Slender Craft เนี่ย Warframe เนี่ยเนี่ย Minecraft Amnesia สองพันเนี่ย Slender เงี้ยโอ้โห เจสันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมน้ำแม่งเหมือนเป็นแผ่นเลยวะ เรามาตัดต้นไม้ครับตัดไม้ทำลายป่าก่อนไปเพื่อสิริมงคลนะเครดิตเดเจมบ้าด้วยใส่เครดิตมุกนี้
ไอ้กิจ
ฮะ
กิจ มึง
อุ้ย
เข้า Facebook อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแคสเสร็จอ่ะเข้า Facebook อ่ะ ลองพิมพ์มาว่า Ghost GhostfaceCh อ่ะลองเขียนว่ารู้จัก Ghost GhostfaceCh เปล่าลองลองลองพิมพ์ดูแล้วแม่งจะตอบมาแบบอนาจารมาก
ว่า
กูเลยเกลียดมึงไอ้ไก่ มึงดูเองดูเองเฮ้ยกูละเครียด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลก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 เล็กน้อยครับแหลกเล็กน้อย โฮอาร์พิกอัพ
ตอบหน้าผีดีไม่ชอบแม่งตอบไอ้หน้า แม่งบอกว่ากูน่ารัก เฮ้ยมึงมึงมึง
ล็อกชาเก็ต บุ้ม
เกิดเป็น นี่เยอะมากเอ้ย
เฮ้ย
มันจีบ มันจีบสาวต่อหน้ากูได้ไงเนี่ยเมียกูด้วย
จีบสาว
ใครไม่รู้จีบไม่ใช่กูกูไม่ได้จีบ
What the boom โอเคครับ เคลียร์ มาเดี๋ยวมีอะไรให้กูยิงอีกมา โผล่มาเลยคนเยอะๆเนี่ย
รักนงรักนะอะไรเนี่ยชื่อเนี่ยตั้งกันเนี่ย โอ้สยองลิสลิวกิ้วโอ้ตรงนี้มีผู้ชายลุมผู้หญิงอยู่ผู้ชายสี่คนผู้หญิงหนึ่งคน นะครับวันนี้เราจะมาสำรวจนะฮะเออ
แหม ไปละสาระกู
เกมก็ต้องมี ต้องเนี่ยลองหน <laughs> จากเกม Call of Duty จะเป็น Call Call of boomz
Battle
นะเอ้ยไม่ใช่ Call of Duty
Battlefield อุ้ย เฮียตายเลยสัตว์
Call of Duty อะไร โกดอะทำให้มึงตายอะ
โอ้ยเฮียคอดิตี้มากูตายเลย
โอเค
เป็นแล้วเป็นเรื่องธรรมดาครับคนเราจะมีเกิดก็มีตายครับ
เออ
แล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเกิดวะ โอ้โหคุณจะเล่นใหม่ตั้งแต่นี้เลยเหรอ แล้ว fucking fucking อุ้ยอุ้ยสัตว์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  เออตายอีกแล้ว โอ้ชีวิต ทำไมโอเมียบสกายหลุดเปล่า อ๋อสกายหลุดไอ้อุตส่าห์พับ มา แล้วก็จะกดหยุดถ่ายทำไมวะเมื่อกี้กำโทษ
พระเจ้า นี่นี่ผู้ชายอายุสิบแปดจีบเด็กอายุสิบสี่แล้วเนี่ยอืม
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
นาย มึงเป็นโลลิคอนเหรอวะ
ใคร
เนี่ยไม่รู้อะ
สิบแปดกับสิบสี่ก็ห่างกันแค่สี่ปีเอง
โอ้ก็โลลิคอนแปลว่ากินเด็ก มันเขียนว่าเลขสามกับเลขแปดมันห่างกันมากเลยนะ
ห่างกันเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากอ่ะ
เพิ่งซื้อใครจะไปเข้าใจวะ
อู้ ตายแล้ว
เอา คิดว่าปวด
โอเคสำหรับ mission นี้พอแค่นี้ครับบานต่อพรุ่งนี้ดีกว่า
See you later ครับเจอกันคลิปหน้าโอ้กว่ากูจะได้อำลา
บ๊ายบายชาวเกมเมอร์กูปวดตับกับ mission นี้โอเค
เจอกัน part หน้านะฮะ เอ้ยเดาเดาเดามิ mission หน้ากิจขออะไรอย่างหนึ่ง
ขออะไร
ขอ มึงอย่าพูดเถอะพอละไม่ต้องพูดกันละได้ตาย โอเคครับ
มึงดูพูดทีแม่งตายสามรอบปกติตายรอบเดียวอ่ะอ่ะมึงฆ่ากูแล้วกู
บานครับบานเออพอแล้วพอแล้วบานแล้วบานบานบาน
เอาเร็วเดี๋ยวฆ่า ฆ่ากูก่อนกูได้ใส่เอาโทได้เออ ฆ่ากูดิ ฆ่ากูดิไอ้เหี้ยกูจะใส่เอาโทไอ้เหี้ยกูจะใส่เอาโทตอนตาย
เอาไอ้นี่มันทักกูว่าเพื่อนเหรอครับ เอ๊ะใครเพื่อนวะ
มึงฆ่ากูดี กูอยู่เนี้ยมึงก็ฆ่ากูดิ ทำไมมึงไม่ฆ่ากูวะ นะ
ไปแล้วบาน
เฮ้ยเดี๋ยว เออยิงยิงมาเออยิงมา โอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ See you later day เจอปืนเอาโช มา